การเป่าขลุ่ยเนี่ยก็ทำให้ได้รีแลกซ์นะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะเจอ ปัญหาเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นลูกค้ามาขอลดคอมมิชชั่นบ้าง ตัวแทนมาขอลดคอมมิชชั่นบ้าง ออกจากอาชีพแล้วจะมาขอคอมมิชชั่นบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่จ่ายเบี้ยประกันบ้าง แล้วก็ปัญหาการนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ทำยังไงอะให้เราแบบรับมือกับปัญหาต่างๆได้ เวลาเจอปัญหาใหญ่ๆ เจอปัญหาหนักๆเนี่ยข้าเจ้าจะ ปล่อยไปก่อนยังไม่ตัดสินใจทันทีนะคะ อ่า ก็เป่าขลุ่ยทำอย่างอื่น ไปกินอาหาร ไปให้ตัวเองสบายใจ แล้วค่อยมามีสติในการพิจารณาว่า เอ๊ะ เราจะบริหารจัดการยังไง จะพูดกับ อ่า ลูกค้าที่มาขอลดคอมมิชชั่น พูดกับตัวแทนที่มาขอคอมมิชชั่นได้ยังไง เพราะเราอะ ก็จะต้องรักษาพวกลิมล่า ก็คืออัตราความยั่งยืนเนาะ เพื่อที่จะให้เราอะได้ผลประโยชน์ตามที่บริษัทให้ เพราะเราไม่ใช่ว่า โอ้ได้แต่คอมมิชชั่นอย่างเดียว แต่คนที่เขาไม่ได้เป็นตัวแทนมืออาชีพอะ เขาจะคิดว่า อุ้ย เราขายประกันเนี่ย เราได้คอมมิชชั่น แล้วอะไรประมาณเนี้ย คือในระบบเนี่ยบริษัทอะไม่ได้ให้คุณง่ายๆนะคะ เพราะว่าบริษัทเขาจะมีระบบว่าเออคุณจะต้องรักษาฐานลูกค้ารักษาความอัตราความยั่งยืนของลูกค้าเท่าไหร่ เอ่อ เขาถึงจะให้คุณถ้าไม่ถึงอ่ะคุณก็จะต้องมาอ่าควักเนื้อตัวเองจ่ายไปในกรณีที่ลูกค้าจ่ายเบี้ยประกันไม่ครบสองปีนะคะ ดังนั้นนะคะ เรามีค่าใช้จ่ายนะคะ ไหนจะค่าบริการลูกค้า ค่าบริหารงานนะคะ แล้วก็ค่าที่จะต้องมานั่งนั่งควักเงินรักษาริมล่าในกรณีที่มันไม่ถึง เพราะว่า เพื่อรักษาผลประโยชน์หลายอย่างนะคะของอ่าตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้ เพราะเราทำธุรกิจเราไม่ได้เป็นเซลแมน ไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเพื่อเอาแค่คอมมิชชั่นอย่างเดียวไง คือธุรกิจอะเข้าใจไหมคะ ถ้าคนที่ทำอ่าเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทอะถ้ามาขายประกันอะเขาจะบริหารแบบเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ ก็จะแบบอ่าค่อนข้างจะเข้าใจระบบงาน แล้วก็จะอ่าอยู่ในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตได้อย่างเอ่อเข้าใจอะนะคะ ดังนั้น <laughs> เอ่อเราเป็นอ่าหัวหน้านะ เป็นผู้บริหารก็อยู่มาเป็นหัวหน้ามา สิบเจ็ด ปีเข้าสู่ปีที่ สิบแปด แล้วนะคะ ก็จะเจอกับเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะคะ ก็กลายเป็นคนที่มีความสุข รับมือกับความเครียด รับมือกับปัญหาต่างๆได้เก่งมากๆ เพราะเขาบอกว่า คนที่ขายประกันได้อะ คือเป็นคนที่เก่งมาก เก่งมากในด้านการที่แบบเรามีวัคซีนทางจิตใจ มีความฉลาดทางอารมณ์ มีความฉลาดในการแก้ปัญหา รู้ว่าปัญหาไหนเราควรจะปล่อยวาง ปัญหาไหนปล่อยวางไม่ได้นะคะ เอ่อ อย่างข้าเจ้าแบบ เอ่อ ไป อ่า ไปข้างนอก สมมติมีคนมาบอกว่า อุ๊ย ข้าเจ้าเกาะเพื่อนเกาะฝูงกิน หรือ เอ่อ มาเพื่อสนุกสนาน เพราะว่าเหมือน เอ่อ มีคนเปย์ มีคนจ่ายฟรี อันนี้มันไม่ถูกต้อง ข้าเจ้าก็ต้องคุยนะคะ เพราะว่าในชีวิตการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย โห กินหรูอยู่สบายมาเยอะแยะแล้วนะคะ แล้วเราไปไหนเนี่ย เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราต้องจ่าย เราต้องเปย์นะคะ อันไหนที่ต้องจ่ายเราก็ต้องจ่าย เราไม่มีไปกินฟรีเกาะใครกินหรืออยากเที่ยวอยากอะไร เพราะว่าคือทุกวันเนี่ยถ้าไม่แบบ ถ้าไม่ใช่แบบเรื่องจำเป็นอะไม่ออกจากบ้านเลย เพราะว่าอยู่บ้านมันมีความสุขได้ทำงาน เพราะงานมันอยู่หน้าจอ แต่การที่เราออกไปข้างนอกบางทีก็ไปเปิดหูเปิดตาเพื่อการกุศลเพื่อสร้าง connection อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไม่มีสมองที่จะแบบว่าไปคิดเล็กคิดน้อยหรือมีสมองเพื่อไปทำงานอย่างอื่นไง แต่ว่าโอเคเราก็อาจจะต้องไปเพื่อสังคมบ้างอะไรเงี้ย เพราะเราโฟกัสเรื่องประกันอย่างเดียว แต่ทีนี้ถ้าเอ่อการ ทำงานร่วมกันอะมันก็ต้องมีความขัดแย้งมีความเข้าใจผิดกันอยู่แล้วนะคะแต่เราก็จะต้องรู้จักที่จะแบบว่าเออ อันไหนที่ควรสู้เราก็สู้อันไหนที่ควรยอมเราก็ต้องยอมอ่าหรือบางทีหุยตำรวจกำลังจะมีปัญหากับเราเอาถ้าเราไปสู้กับตำรวจเนี่ยเราแพ้เรามีปัญหาเดี๋ยวมันใส่ข้อกล่าวหาเรานู่นนั่นนี่โอ้ยอย่าไปสู้กับทางกฎหมายอ่ะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอะไรประมาณนี้คือการใช้ชีวิตอ่ะมันต้องฉลาดทางอารมณ์อ่ะฉลาดในการใช้ชีวิตนะคะอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยมันฝึกให้เรากลายเป็นคนที่มีวัคซีนในตัวเองแล้วฉลาดในการใช้ชีวิตฉลาดในการคบคนอ่าแล้วก็รู้จักที่จะอ่านความคิดความรู้สึกคนออกนะคะคือเราเจอคนเยอะนะคะมันจะทำให้กลายเป็นคนที่ฉลาดในอ่าการที่จะคุยกับคนอ่านอ่านใจคนออกอ่านความคิดคนออกแล้วอันไหนควรจะยอมยอมอันไหนยอมไม่ได้ต้องพูดนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราเสียหายไงเออประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ถือสาไม่ได้โกรธใครเลยเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วไม่มีพื้นที่สมองที่จะไปอ่าอยู่กับเรื่องไร้สาระเนาะเพราะว่ามันจะต้องคิดแผนมันจะต้องคิดงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมก็ทำให้กลายเป็นคนที่มีความสุขแล้วคนก็จะเห็นข้าเจ้ามีความสุขอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยใครๆก็รู้นะคะว่ามันเป็นอาชีพต้องเครียดมากนะคะอาชีพที่แบบทนทานมากๆจริงๆมีต้องมีความแบบอดทนอะสูงมากจริงๆนะคะแต่ทำไมข้าเจ้ามีความสุขได้เพราะข้าเจ้าเรียนรู้นะคะที่จะ ปล่อยวางแล้วก็เจอปัญหาเยอะมันก็เลยกลายเป็นคนที่มีวัคซีนกลายเป็นคนที่พอเจอปัญหาปุ๊บอะจะไม่เอะอะโวยวายแต่จะหาทาง ป้องกันแล้วก็หาทาง เคลียร์ว่าครั้งต่อไปฉันจะต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเราเจอปัญหาว่าเอ้า เหมือนกับว่ามีคนจ่ายค่าโรงแรมค่าอาหารให้ได้กินได้เที่ยวหลั่นล้าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราเจอปัญหาแบบนี้ละคราวหน้าเราจะไปกินไปนอนที่ไหนเราต้องคุยให้ชัดเจนเลยนะคะว่า ใครจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะทุกอย่างมันจะต้องโปร่งใสไงจะได้ไม่มีปัญหาว่าเอาใครเกาะใครกินใครไปเบียดเบียนใครเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีภาระของเขาไงทุกอย่างอ่ะมันจะต้องแบบว่าหารกันหรือแชร์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องคุยให้มันชัดเจนอ่าคือปัญหากลายเป็นแบบว่าพอเราอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตมายี่สิบกว่าปีอ่ะเรามองปัญหาเป็นแบบ เอ๊ะจะแก้ปัญหายังไง ครั้งต่อไป อะไรประมาณเนี้ยเออจะไม่มีความเครียดจะไม่มีแบบว่าหนีปัญหาหรือโอ๊ยโกรธเกลียดใครจะไม่มีเลยคนไหนดีเราก็เออเข้าไปคบคนไหนไม่ดีเราก็อ่า let it be เพราะว่ามนุษย์อ่ะมันสติปัญญาความรู้ความสามารถความคิดมันไม่เท่ากัน เพราะมันไม่ใช่ว่าทุกคนอ่ะเราจะไปเข้าได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกสังคมที่เราจะไปเข้าได้นั่นเองนะคะ ทำให้เรากลายเป็นคนที่มี อี คิว แล้วก็มี ไอ คิว แล้วก็ไม่มีปัญหาขัดแย้งกับใครนะคะ เพราะว่าเราเคลียร์ เราเคลียร์ก็ทำให้กลายเป็นคนที่มีความสุขสงบทางใจนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในสมองนั่นเองนะคะ นี่แหละคือเทคนิคเคล็ดลับของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนโลกใบนี้ อันไหนคุยได้คุย อันไหน อันไหนยอมได้ยอม อันไหนคุยไม่ได้ก็ let it be สุดมือสอยก็ปล่อยมันไปประมาณนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจทุกๆท่านค่ะ